สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกับลูกค้าวีซ่า F6 อีกครั้งนะคะวีซ่า F6 คุณลูกค้าขอช่วยแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะ คุณลูกค้าเป็นวีซ่าแต่งงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นคุณลูกค้าเป็นเคสอะไรคะแบบว่ากลับไทยมายังไง
อ๋อ เป็นเคสถูกจับนะคะ แล้วก็ทำ T3 ก็ทำกับมาดามนะคะ แล้วก็มาลง KATA ก็มาดาม แล้วก็จนสุดท้ายก็มาวีซ่า F6 อ่ะ
รอผลนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ แป๊บเดียว3 เดือนครึ่งอ่ะ
ค่ะ อันนี้มีผล TOPIK หรืออะไรไหมคะ
มี TOPIK ค่ะ
ก็เลยแบบรอแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะกับทีมงาน
รู้สึกประทับใจค่ะ ดูแลดีมากเลยค่ะ
อยากฝากอะไรกับคนที่สนใจอยากขอวีซ่าไหมคะ
อ๋อ ถ้ามาทำกับมาดามรวดเร็วทันใจดีค่ะดูค่ะ
รวดเร็วทันใจ
ดูแลดีมากค่ะ ตั้งแต่ทีแรกจนจบเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะจนตอนนี้ยาวแล้วนะคะ ได้อยู่วีซ่ายาวแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีด้วยนะคะวีซ่าผ่านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะบินแล้ว เดี๋ยวจะได้บินแล้วนะคะบ๊ายบาย